สัตว์ ห้า ประเภทที่น่าสนใจในเรื่องดาบพิฆาตอสูรมีอะไรบ้างไปดูคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรในคลิปนี้มาด้วยเรื่องสัตว์กันบ้างดีกว่านะครับผมเออทำเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์คนอสูรมาเยอะแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ห้าประเภทที่น่าสนใจในเรื่องดาบพิฆาตอสูรคือต้องบอกว่าบางตัวก็ไม่ใช่สัตว์ธรรมดานะครับเป็นสัตว์ที่ดูมีความพิเศษอะไรอย่างนี้โดยวันนี้ผมก็จะเอาเจ้าสัตว์ห้าประเภทนั้นเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังซึ่งต้องเป็นสัตว์ที่เป็นสิ่งมีชีวิตโดยตรงนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์ที่ออกเป็นแนวแบบมนต์อสูรโลหิตอย่างเงี้ยก็จะไม่เอามาพูดคุยนะครับหรืออีกอันนึงล่าสุดที่ผมเจอแล้วตลกมากว่ามีการล้อกันมายาวนานนะครับคือมูอิจิโร่ที่โดนเข็มของปลาอสูรโลหิตของเกียโกะเข้าไปเนี่ยมูอิจิโร่เขาเป็นเม่นหรือเปล่าครับพี่อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมเอาเป็นสัตว์ที่ว่าเราสามารถพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเนื้อหาของคลิปนี้อาจจะมีการสปอยเนื้อหาของหลังหมู่บ้านช่างตีดาบไปด้วยนะครับก็ระวังสปอยกันให้ดีเด้อแน่นอนว่าก็ต้องเอาสัตว์ที่ดูมีการใช้งานมากที่สุดในเนื้อเรื่องมาพูดคุยกันนะครับนั่นคือพวกอีกาคาสุไกนั่นเองครับผมอีกาคาสุไกก็ต้องบอกว่าอันนี้ผมพูดในภาพรวมนะครับว่ามันเป็นนกเป็นสัตว์ที่มีการเคลื่อนที่อยู่ในหน่วยพิฆาตอสูรโดยองค์รวมหน้าที่คืออะไรยังไงความสามารถต่างๆนานาเป็นอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะครับก็จะเอามาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยพวกอีกาคาสุไกต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละตัวของแต่ละนักล่าอสูรเนี่ยมันก็มีเจ้าของของมันนะครับแล้วก็แต่ละตัวก็คือมีชื่อของตัวเองกันด้วยเออซึ่งถือว่าอันนี้เป็นข้อมูลเชิงลึกอีกทีนึงซึ่งถ้าเล่าทีละตัวทีละตัวนี้คลิปนี้จะกลายเป็นคลิปอีกาไปนะครับก็ขอเล่าในเชิงที่ว่ามันมีอีกาคาสุไกและต้องบวกให้อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นนกกระจอกที่มีชื่อว่าอูโคงิครับผมซึ่งถือว่าเป็นนกสื่อสารเฉพาะตัวของตัวเซนิสึก็แล้วกันนะครับซึ่งเซนิสึจะเรียกเจ้านี้ว่าชุนทาโร่นะครับเพราะว่าถามว่ามันทำหน้าที่เหมือนกับอีกาคาสุไกทั่วไปไหมก็ใช่ครับผมมีการส่งสารมีการนำทางอะไรพวกนี้ได้แต่ว่าตัวของชุนทาโร่หรือเจ้าอูโคงิเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีทีมเวิร์กที่ดีกับเซนิสึสักเท่าไหร่นะครับในความหมายคือสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องนั่นเองครับแต่ทีนี้ถ้าเราเข้าสู่ของคาสุไกที่เป็นอีกาทั่วไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะมีความสามารถต่างๆนานาที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับคือต้องบอกว่าการใช้งานนะครับอย่างแรกเลยคือใช้ในการสื่อสารส่งข่าวแล้วก็ถ่ายทอดข้อมูลต่างๆนานาครับโดยที่ว่าพวกอีกาเหล่านี้ก็จะได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีในการที่จะส่งสารส่งข่าวอะไรพวกนี้จากนายท่านก็ดีหรือจากพวกเสาหลักด้วยกันเองอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับซึ่งการส่งสารเป็นสิ่งที่ดีมากโดยที่ว่าไอ้พวกอีกาพวกนี้มันสามารถสื่อสารภาษามนุษย์ได้เป็นอย่างดีครับผมเออเรียกว่าได้รับการฝึกฝนมาให้พูดภาษามนุษย์ได้แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งให้กับพวกนักล่าอสูรได้โอเคครับแล้วอีกหน้าที่หนึ่งที่อีกาสามารถทำได้คือการนำทางครับผมอ่ะคือคล้ายๆกับการส่งข่าวแหละแต่ว่าส่งข่าวแล้วสามารถนำทางได้ด้วยก็นำทางได้นะก็คือสามารถนำทางไปยังสถานที่ที่ต้องการจะบ่งบอกภารกิจอย่างนี้พวกอีกาคาสุไกก็จะสามารถนำทางพวกนักล่าอสูรเราจะได้เห็นว่าพวกทันจิโร่เอเซนิสึอิโนสุเกะบางทีก็พึ่งพาพวกอีกานี้ในการที่จะไปทำภารกิจต่างๆนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเขาสามารถนำทางโดยอีกหน้าที่การนำทางหนึ่งที่เราจะได้เห็นว่าเป็นหน้าที่หลักของอีกาเหมือนกันนะครับนั่นคือการนำทางพวกคาคุชิไปยังหมู่บ้านช่างตีดาบครับซึ่งการไปหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยมันมีวิธีการไปแบบพิเศษที่ว่านักล่าอสูรก็จะไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วก็คาคุชิเองก็จะไม่รู้ที่มาที่ไปต้องขนย้ายสลับกันไปสลับกันมา โดยผู้ที่เป็นตัวบ่งบอกเส้นทางก็จะเป็นพวกอีกาคาสึไกที่บินนำทางไปยังหมู่บ้านช่างตีดาบครับเรียกว่าต้องทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเลยนั่นเองนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะคือพวกอีกาครับมันดูมีความเฉพาะตัวของมันในความหมายก็คือว่าแต่ละตัวเนี่ยครับจะมีการตั้งชื่อซะด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีรายละเอียดการตั้งชื่อว่าอีกาของคนนี้ชื่อนี้อีกาของไอ้นั่นชื่อไอ้นั่นอะไรเงี้ยซึ่งคนตั้งชื่อตอนแรกจะเป็นท่านคางายะนะครับแล้วอีกาเนี่ยเหมือนจะได้ชื่อชั่วคราวไปก่อนแล้วพอไปเจอกับเจ้าของปุ๊บเจ้าของก็จะตั้งชื่อให้ใหม่ซึ่งอีกาตัวใดก็ตามที่มีการถูกตั้งชื่อโดยเจ้าของใหม่แล้วปุ๊บแล้วส่งต่อให้ยังคนต่อไปอย่างเงี้ยอีกาตัวนั้นก็จะไม่มีการเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเออนึกภาพว่าเหมือนกับเราเล่นเกมแล้วก็เปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยงของเราได้แค่ครั้งเดียวครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเกี่ยวกับพวกอีกาพวกนี้ด้วยความเฉพาะตัวของมันนะคือแต่ละตัวจะมีนิสัยที่มันแตกต่างกันออกไปด้วยครับแต่ว่าพวกอีกาพวกนี้นะครับคือใช้คำว่ามันจะค่อนข้างเหมือนไปทางมนุษย์เลยเนี่ยก็ใช่นะครับเพราะว่าบางตัวก็คือแบบอายุเยอะแล้วก็จะมีความทรงจำเบลอๆบ้างส่งข่าวสารช้าบ้างอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับบางตัวที่แบบนี่คืออีกาตัวเมียเลยก็จะมีความแบบหึงนักดาบที่เป็นผู้ชายบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็มีนะครับแล้วก็ดูจากขนตาแล้วก็ใช่นะครับอันนี้คือผมกำลังพูดถึงอีกาของมุจิโร่นะครับเออไอตัวนี้ก็แบบเป็นอีกาที่แบบดูน่าหมั่นไส้อะไรเงี้ยแต่พอเทียบกับอีกาของมิสเตอรี่เสร็จแล้วปุ๊บก็จะกลายเป็นว่าอีกาก็จะดูมีความน่ารักในอีกแบบหนึ่งนะครับใช้คำว่าโดยรวมแล้วอีกาก็มีความแตกต่างกันออกไปครับแล้วต้องบอกว่าอีกาเหล่านี้นะครับมันมีความรู้สึกด้วยนะสิ่งที่ผมประทับใจมากก็คือตอนที่เคียวจูโร่ตายครับแล้วอีกาคาสุไกของเคียวจูโร่เขาต้องการส่งข่าวให้กับพวกคนอื่นๆรู้ใช่ไหมว่าเคียวจูโร่ตอนนี้ไม่อยู่บนโลกนี้แล้วนะเออซึ่งอีกาที่บินไปก็มีการร้องไห้ขึ้นมานะครับแสดงว่าเขาก็จะมีความผูกพันกับนักดาบของเขาส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจอันสุดท้ายนะครับคือพวกอีกาพวกนี้ทุกคนจะรู้ใช่ไหมว่ามันทำหน้าที่ส่งข่าวสื่อสารนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้แต่ว่าพวกมันเองก็มีเวลาว่างเหมือนกันนะครับเวลาว่างน่าตลกมากครับผมพวกอีกาคาสุไกมันจะมารวมฝูงกันครับผมก็คือเป็นอีกาคาสุไกของพวกหน่วยพิฆาตอสูรนี่แหละพอมารวมตัวกันเสร็จปุ๊บมันจะทำการเมาส์มอยจ้าเออซึ่งแบบว่าเมาส์มอยเอ้ยนักดาบของฉันเป็นอย่างนี้นะเสาหลักที่ฉันดูแลอยู่เป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเออถือว่าเป็นพวกนกที่มีคุณลักษณะพิเศษที่ค่อนข้างดีนะครับแต่เสียดายว่าแบบชุนทาโร่อย่างเงี้ยที่เป็นนกกระจอกของเซนอิสึน่าจะมีบทบาทอะไรที่มันแบบสื่อสารอะไรพวกนี้ได้มากกว่านี้หน่อยเนาะก็เหมือนกับเป็นนกกระจอกหลงฝูงถ้าเอาโปรไฟล์สั้นๆง่ายๆของเจ้านกกระจอกของเซนอิสึอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าเขาเป็นนกกระจอกที่อยากทำประโยชน์ให้กับคนอื่นคนอื่นก็คือสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยมาอยู่กับพวกหน่วยพิฆาตอสูรแล้วก็จับพลัดจับผลูได้มาเจอกับเซนอิสึเนี่ยแหละครับเออแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยแม้จะสื่อสารกันไม่ค่อยได้สื่อสารกันลำบากนิดนึงแต่ว่าเซนอิสึเองก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับเจ้าชุนทาโร่นี้อยู่เสมอเลยนั่นเองครับสัตว์ต่อมาสัตว์ประเภทที่สองนะครับคือหนูล่ำบึกครับผมอ่าหรือจะเป็นภาษาญี่ปุ่นผมชอบชื่อภาษาญี่ปุ่นมากมุคิมุคิเนซุมิครับผม <laughs> มุคิมุคิก็เหมือนกับว่ากล้ามล่ำบึกอะไรแบบนั้นเลยซึ่งเจ้าหนูล่ำบึกนี้นะครับเรียกอีกแบบหนึ่งได้ว่าเป็นหนูนินจาของเทนเงนนั่นเองนะครับผมซึ่งอุซุยเทนเงนเนี่ยเขาเป็นตระกูลนินจามาก่อนใช่ไหมครับเขาก็จะมีความสามารถในการใช้วิชานินจาต่างๆนานามากมายและทีนี้เขาก็สามารถใช้วิชานินจาของเขามาฝึกสัตว์ของเขาได้ด้วยนะครับซึ่งสัตว์นินจาที่เราได้เห็นในเนื้อเรื่องนี้ก็คือจะเป็นเจ้าพวกหนูมุคิมุคินี่แหละครับซึ่งหนูนินจาเหล่านี้นะครับไม่ใช่ว่าจับผลัดจับผลูมาแล้วก็มาแบกดาบให้เซนิสึมาแบกดาบให้อิโนสุเกะง่ายๆอย่างนั้นเลยนะครับคือที่จริงแล้วเนี่ยมันมีเบื้องหลังนิดนึงตรงที่ว่าพวกหนูเนี่ยมันก็คือหนูมันก็คือสัตว์ทั่วไปแหละครับแต่ว่าพอนินจาอย่างอุซุยมีการตั้งใจที่จะฝึกสัตว์ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพวกหนูก็จะมีการมาสมัครครับผมมาสมัครเป็นเรื่องเป็นราวหรืออาจจะมีแบบว่า อุซุยเนี่ยไปเป็นแมวมองบ้างก็แมวมองหนูนะครับแมวมองเออก็คือแบบไปคัดเลือกมาอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอย่างโดยรวมเนี่ยไอ้หนูสองตัวที่เราเห็นกันในของภาคย่านเริงรมย์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีเปิดเผยว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับแต่ที่มาที่ไปที่เบื้องลึกที่พอจะสันนิษฐานได้ก็คือว่าตัวหนูพวกเนี้ยมันมีการถูกคัดเลือกโดยอุซุยโดยอุซุยนะครับมาตรฐานการคัดเลือกของเขาแน่นอนครับผมเขาต้องคัดหนูที่แบบดูมีความเวอร์วังดูมีความอลังการดูมีความฉูดฉาดนะซึ่งพอเขาสัมผัสได้แล้วว่าหนูตัวไหนมีคุณลักษณะนี้ปุ๊บเขาก็จะจับหนูตัวนั้นมาฝึกครับแล้วต้องบอกเลยว่าการฝึกในฐานะที่ว่าโอ้โหเห็นกล้ามมันล่ำบึกขนาดนี้ก็เกิดจากการฝึกของอุซุยนั่นแหละครับซึ่งการฝึกของอุซุยเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นการฝึกที่หฤโหดเหมือนกันนะครับฝึกหนูยังไงให้หฤโหดวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าพอหนูพวกนี้มันมีความสามารถมีความแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วเราก็จะได้เห็นว่ามันก็ดูอินกับความฉูดฉาดของอุซุยนะครับดูอินในความโอเวอร์อย่างเงี้ยเวลาที่มันว่างๆมันก็จะแบบล่ำบึกล่ำบึกอะไรอย่างเงี้ยภาษาญี่ปุ่นมันจะบอกว่ามุคิมุคิอย่างเงี้ยนะครับเออผมชอบอ่ะเป็นหนูที่น่ารักดีนะครับแล้วทีนี้การฝึกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าฝึกแบบว่าให้ดูมีร่างกายที่ล่ำบึกอย่างเดียวนะครับแต่พละกำลังก็ต้องบอกว่าเป็นของจริงครับเป็นของจริงยังไงคือสามารถแบกดาบของอิโนสุเกะแบกดาบของเซนอิสึอย่างเงี้ยได้อย่างสบายนะครับและสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่มันโอเวอร์อลังการอย่างนี้เราจะได้เห็นว่าการแต่งองค์ทรงเครื่องก็จะมีความคล้ายกับอุซุยที่เป็นเจ้าของนั่นเองครับขณะอิโนสุเกะเห็นเจ้าหนูมุคิมุคินี้แล้วนะครับยังบอกเลยว่าฉันเองก็อยากใช้วิชานินจาเป็นเหมือนกันนั่นเนี่ยเผื่อจะได้เอาไปใช้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหนูอะไรพวกนี้แบบนี้เนาะน่าจะประมาณนั้นต่อมานะครับผมสัตว์ที่สามที่อยากพูดคุยก็คือคาบุระมารุนั่นเองครับคาบุระมารุนะครับเป็นงูที่อยู่กับอิกุโระโอบาไนนั่นเองครับผมซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยงูตัวนี้นะถือว่าเป็นเพื่อนมากกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับสำหรับตัวโอบาไนแล้วเนี่ยคาบุระมารุอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กนะครับและด้วยความที่สนิทสนมกันอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยห่างหายกันไปนะครับซึ่งดูแล้วจะเป็นเพื่อนรู้ใจซึ่งดูแล้วจะเป็นเพื่อนรู้ใจแล้วก็มีความเชื่อมโยงถึงกันรสนิยมอะไรก็จะคล้ายๆกันนะครับซึ่งคาบุระมารุเนี่ยเป็นงูที่พูดไม่ได้นะครับเออจะไม่ได้ร้องมุขิมุขิเหมือนกับไอ้หนูเมื่อกี้ได้แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีความรักแล้วก็เป็นห่วงโอบาไนนะครับสังเกตได้จุดจุดหนึ่งตรงที่ว่าโอบาไนเนี่ยนะไปหาอุซุยตอนหลังการต่อสู้ย่านเริงรมย์จบแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้เมียเมียของอุซุยก็จะมีการต่อว่าโอบาไนนิดนึงว่ามาช้าจังเลยพอซึมะเข้าไปใกล้ๆต่อว่าโอบาไนว่าเนี่ยมาช้าจังเลยนะคะเนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยคาบุระมารุก็จะมีการขู่ฟอดให้กับแบบซึมะซึมะก็จะตกใจนิดนึงอะไรอย่างงี้คืออันนั้นนะมันเป็นตัวสื่อได้ว่าตัวของคาบุระมารุนะครับจะไม่ชอบคนที่มายุ่มย่ามกับเพื่อนรักอย่างโอบาไนคนนี้นะแล้วทีนี้นะครับในการต่อสู้ก็ต้องบอกว่าคาบุระมารุเขาก็มีความสามารถที่ช่วย support โอบาไนได้เป็นอย่างดีครับคำนิยามที่ผมชอบมากเลยคือเวลาต่อสู้ครับเปรียบเสมือนว่าคาบุระมารุเป็นตาหลังให้กับโอบาไนได้นะแล้วยิ่งตอนศึกสุดท้ายที่มันจะมีช่วงที่โอบาไนตาบอดนะครับตอนนั้นคาบุระมารุก็คอยเป็นสัมผัสคอยเป็นดวงตาให้กับโอบาไนบอกการเคลื่อนไหวว่าควรจะเคลื่อนไหวยังไงซึ่งการที่สามารถเชื่อมใจถึงใจได้แบบนี้และการเชื่อใจที่มีให้กันอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ามิตรภาพของสองคนเนี้ยไม่ธรรมดาจริงๆนะแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโอบาไนจะต้องจบชีวิตลงไปแต่คาบุระมารุก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปนั่นเองนะแล้วก็ภายหลังเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยเขาก็เป็นงูที่ไปอยู่เคียงข้างกับตัวคานาโอะแทนนั่นเองครับสัตว์ตัวต่อมาที่น่าสนใจก็คือชาชามารุครับผมชาชามารุหรือจะเรียกตามเจาะเสียงภาษาญี่ปุ่นไปว่าจาจามารุก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมเรียกชาชามารุกันละกันนะครับคือเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยที่จริงแล้วมันก็เป็นแมวที่มีพลังความเป็นอสูรใช่ไหมแล้วก็ตามข้อมูลก็บอกเลยว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของทามายโยนะครับอย่างเงี้ยคือเป็นสัตว์เลี้ยงเออซึ่ง ความพิเศษของเจ้าแมวตัวนี้ก็คือว่าอารมณ์เหมือนมันเป็นแมว Delivery ครับบทบาทหลักๆที่เราจะได้เห็นในช่วงของอนิเมะก่อนเนาะก็คือว่าเดิมทีทามาโยะเขาเคยคุยกับทันจิโร่ว่าถ้าเกิดว่าทันจิโร่โค่นอสูรได้ปุ๊บเนี่ยอยากให้ส่งเลือดมาให้เป็นระยะระยะเออเพราะว่าจะได้เอาเลือดมาเพื่อที่จะดูส่วนประกอบดู ดี เอ็น เอ ว่าจะทำยาที่จะทำให้อสูรเนี่ยกลับเป็นมนุษย์ได้ยังไงนะครับซึ่งชาชามารุเนี่ยจะมีหน้าที่ในการหายตัวไปแล้วก็ไปปรากฏต่อหน้าทันจิโร่แล้วก็เอาเลือดตัวอย่างที่ทันจิโร่กำจัดอสูรได้ส่งมาให้กับคุณทามาโยะนั่นเองครับซึ่งมันก็ควบคู่กับมนต์อสูรโลหิตที่ยูชิโร่ใช้นะครับก็คือใช้ในการพรางเจ้าแมวตัวนี้ได้ด้วยแต่เจ้าแมวตัวนี้ก็มีความสามารถในการที่จะแบบว่าร้องเมี้ยวหนึ่งปุ๊บเขาจะหายไปพอร้องเมี้ยวอีกทีหนึ่งปุ๊บก็ปรากฏตัวขึ้นมานะครับอันนี้ผมยังไม่ค่อยชัวร์ว่ามันเป็นความสามารถในการวาร์ปขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ดูทรงแล้วเหมือนกับว่าจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้อย่างนี้นะครับน่าจะเป็นความสามารถที่เหนือสามัญสำนึกของเจ้าแมวชาชามารุตัวนี้ได้เป็นอย่างดีครับและด้วยความที่เป็นแมวที่มีพลังอสูรอย่างนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นมีการขยี้ตรงนี้เยอะแต่ว่าเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามีความบาดเจ็บมีบาดแผลขาขาดหางขาดอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะทำให้เจ้าแมวตัวนี้มันสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ด้วยเช่นกันครับตัวต่อมาตัวสุดท้ายนะครับผมสัตว์ตัวนี้ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรแต่อยากพูดถึงครับผมนั่นคือหมูป่านั่นเองครับหมูป่าตัวนี้เนี่ยเรียกว่าไม่มีชื่อซะด้วยนะครับแต่เป็นหมูป่าที่เป็นแม่ของอิโนสุเกะครับทุกคนนึกภาพว่าเราเอาทารกคนนึงไปไว้ในป่าอย่างนี้แล้วหมูป่ามาเจอทารกคนนั้นปุ๊บคิดว่ายังไงครับผมหมูป่าคนนั้นจะเอาไว้ไหมก็ไม่น่าใช่ไหมครับแต่ว่าตัวโคโตฮะที่เป็นแม่ของอิโนสุเกะนะครับเขาเคยทิ้งอิโนสุเกะเพื่อปกป้องอิโนสุเกะจากโดมะนั่นเองนะแต่ว่าตอนนั้นอิโนสุเกะก็ลอยตามน้ำไปแล้วก็ได้มาเจอคุณแม่หมูป่านี้ซึ่งคุณแม่หมูป่าเนี่ยนะครับเขาเพิ่งสูญเสียลูกไปซะด้วยครับแล้วพอได้มาเจอมนุษย์ที่เป็นเด็กอย่างนี้เขาก็เลยเอามนุษย์ตัวนี้มาเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงนะครับผมแล้วทีนี้อิโนสุเกะก็โตขึ้นมาในป่าแบบนั้นโดยที่เข้าใจมาตลอดว่าเขามีแม่เป็นหมูป่าครับแล้ววันหนึ่งก็แน่นอนครับผมด้วยอายุขัยที่ไปก่อนเนาะแม่หมูป่าก็จบชีวิตลงแล้วอิโนสุเกะก็เอาหัวของแม่หมูป่านั้นมาสวมเป็นหัวที่เราได้เห็นกันในยุคปัจจุบันนั่นเองครับทีนี้เนี่ยการเติบโตของอิโนสุเกะอิโนสุเกะก็จะเข้าใจว่าเขาคือลูกหมูป่านะจ๊ะตัวเธอและเขาก็ได้เรียนรู้การสื่อสารกับมนุษย์เนี่ยจากการที่ไปเจอลุงคนหนึ่งมาและเขาก็ได้รู้ชื่อตัวเองพูดภาษามนุษย์เป็นแต่ว่าด้วยความที่เติบโตมาในความเป็นหมูป่าเขาก็จะมีความเกรี้ยวกราดในตัวของเขาเองแล้วก็ดูจะมีความดุดันในสไตล์สัตว์ป่าด้วยนะครับแล้วด้วยความที่ว่าโตมากับหมูป่าอย่างเงี้ยเราจะอ้างอิงเนื้อเรื่องคล้ายๆทาซานคล้ายๆเมาคลีก็ได้นะครับลูกหมาป่าลูกกอริลลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นว่าอิโนสุเกะเขาก็มีสัมผัสที่ได้รับจากการเติบโตขึ้นมาในฐานะลูกหมูป่านี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะถามว่าแม่หมูป่าเนี่ยไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเมื่อเทียบกับตัวละครที่เป็นสัตว์ตัวอื่นนะแต่ว่าในแง่ของโลกแห่งความเป็นจริงผมว่ามันก็มีความแฟนตาซีตรงนี้แหละว่าเอาลูกมนุษย์ไปเลี้ยงได้ด้วยเว้ยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสัตว์ห้าประเภทที่น่าสนใจนะครับที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมฟังท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมชื่นชอบเจ้าสัตว์ตัวไหนบ้างมีประเด็นอะไรอยากพูดคุยอยากเสริมเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะส่วนตัวผมนะครับถามว่าผมชอบตัวไหนที่สุดในห้าประเภทนี้นะผมชอบเจ้าหนูล่ำบึกครับผมแหมล่ำบึกมุคิมุคินะครับผมเออรู้สึกมันน่ารักดีนะครับผมถ้าผู้ชมชอบอะไรมีข้อมูลตรงไหนอยากเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะในส่วนของคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและในส่วนของคลิปนี้ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ